สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดชุดคอระบายนะคะ แขนรูดแบบโปร่งนะคะ วาดเป็นโครงแบบคอตั้งก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยมาใส่นะคะ ช่วงระบายนะคะ รอบคอนะคะ รูดนะคะ ติดโบนะคะ ช่วงคอนะคะ ลากช่วงโบนะคะแล้วก็หางโบลงมานะคะ จากนั้นก็วาดตัวชุดลงมานะคะ ลากให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ โค้งตรงช่วงอกหน่อยนะคะ เป็นเกาะอกนะคะ เกาะอก ลากเส้นตัดต่อนะคะ ตรงนี้ตัดต่อเป็นภาพโปร่งนะคะ ส่วนชุดนะคะ ตัวชุดก็จะเป็นลักษณะคัดเกล็ดทรงนะคะ คัดเกล็ดทรง แยกบานนิดนึงนะคะ จากนั้นก็มาวาดแขนกันนะคะ แขนพองนะคะ แขนพองเป็นผ้าโปร่งนะคะ รูดช่วงหัวแขนนะคะ รูดช่วงหัวแขน ตรงนี้นะคะก็จะเน้นนี่นะคะก็จะใส่ช่วงแขนนะคะ ปลายแขน ส่วนตัวชุดนะคะเรามาระบายเป็นสีดำนะคะ แรงเงา ตัวชุดนะคะ ตัวแขนเป็นผ้าโปร่งนะคะนี่นะคะแล้วก็แรงเงานะคะ ช่วงช่วงตัวชุดนะคะ ตรงนี้ก็มีกุ้นเล็กๆนะคะ เป็นผ้าโปร่งเหมือนกันนะคะค่ะ เราก็จะได้ชุดใส่ไปงานแล้วนะคะ พยายามฝึกเส้นหนักเบาด้วยนะคะ ขออภัยค่ะ มีรถผ่าน นี่นะคะ